สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทำการเอาข้าวปลูกขึ้นกันนะครับ ก็คือเอาข้าวที่เราแช่ไว้เมื่อวานนะครับ ออกจากถังสองร้อยลิตรนะครับ ที่เราคัดขี้รีบออกแล้วก็มาแช่ไว้ในนี้นะครับ แล้วเราก็เอาออกมาใส่กระสอบนะครับ เพื่อเตรียมหว่านพรุ่งนี้นะครับ อ่าเราก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาข้าวขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมเอาข้าวขึ้นจากถังแล้วนะครับ จากภาพเมื่อวานที่ผมแช่ข้าวแล้วก็ทำการตีเทือกเพื่อกวนลูกหญ้านะครับ ให้ขึ้นขึ้นมานะครับ ตอนนี้สังเกตว่าน้ำมันก็จะเริ่มนิ่งถูกไหมครับ น้ำก็จะขุ่นอยู่เริ่มนิ่งอยู่ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวขึ้นนะครับ ข้าวที่เราเอาขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เอาขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ตีว่าเราแช่ไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เปิดกระสอบไว้แบบนี้เลยนะครับ ในช่วงที่ ในช่วงกลางวันพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เช้าเรามาเนี่ย เราเอาขึ้นเสร็จใช่ไหมครับ เนี่ย คือสมมติว่าเราแช่อยู่ที่สองโมงเช้าใช่ไหมครับ เราแช่สองโมงเช้า เราก็เอาขึ้นสองโมงเช้าของอีกวันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ให้พวกท่านใส่กระสอบนะครับ แล้วก็เรียงไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ข้าวโดนแดด โดนแดด โดนแสง โดนความร้อนได้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ หลังจากนี้เราทำยังไง เราก็จะทำการไปลูบเทือกอีกรอบนะครับ พอเมื่อวานเราตีใช่ไหมครับ เราวันนี้เราก็เอาข้าวขึ้น เราก็จะลูบนะครับ เหมือนที่บอกว่าวันตีเทือกแช่ข้าวนะครับ แล้ววันลูบลูบเทือก หรือว่าจ้างเขามาลูบ เพราะว่าคนปกติเขาก็จะมาลูบอีกวันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเอาข้าวขึ้นแล้วเราก็ลูบนะครับ ลูบเพื่ออะไร เพื่อกวนเลนกวนลูกหญ้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันลอย หรือว่ากวนพวกเม็ดข้าวดีด ข้าวเด้ง หรือว่าพวกลูกหญ้าต่างๆ ที่มันหมักอยู่ใต้ มัน มัน มันอยู่ใต้ ใต้ดินนะครับ ขึ้นมาเพื่อให้มันเน่า หรือว่าสิ่งที่พวกท่านเคยถามผมว่าการที่เราทำนาเนี่ย เราก็หมักน้ำนาน เราก็กวนน้ำนาน ยาคุมเราก็ฉีด ทำไม ทำไมลูกหญ้ายังขึ้นอยู่ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ว่าตอนที่เราเอาน้ำเติมครั้งแรกนะ นะครับ เราก็แค่เอาน้ำโดนลูกหญ้าที่อยู่บนผิวดินนะครับ ผมอธิบายเหมือนลูกอิฐดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้พวกท่านเห็นภาพ พวกท่านลองสังเกตนะครับ ลูกอิฐในมือผมอย่างนี้ ถูกไหมครับ อ่า ตีว่าลูกอิฐอันเนี้ย มันก็เหมือนหญ้านะครับ ที่มันอยู่บนผิวดินนะครับ ผมเอามือผมเป็นผิวดินแล้วกัน อธิบาย พี่ๆทุกท่านจะได้เข้าใจนะครับ อ่ะอันนี้คือลูกหญ้าที่อยู่บนผิวดินเมื่อเขาโดนน้ำที่เราหล่อครั้งแรกลูกหญ้านี่ก็จะได้รับความชื้นได้รับแสงอากาศถูกไหมครับ ลูกหญ้านี่ก็จะเริ่มลอยนะครับ ผมถึงได้บอกให้หมักไว้สามวันนะครับลูกหญ้าพวกนี้ก็จะอยู่ข้างบนถูกไหมครับเสร็จแล้วเรามาจ้างเขาปั่นนะครับเราจ้างเขาปั่นปุ๊บไอ้ลูกหญ้าที่ มันได้รับความชื้นเสร็จปุ๊บมันก็จะถูกดินกบไว้อย่างนี้ถูกไหมครับ อ่าแล้ว มันก็จะมีลูกหญ้าที่อยู่จากใต้ดินนะครับโผล่ขึ้นมาจากข้างบนต่อถูกไหมครับ คราวนี้มันก็มาได้รับความชื้นอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตีเห็นไหมครับตีกลับไปกลับมาถูกไหมครับ อ่าแล้วเราก็แช่ไว้อีก สองถึงสาม วันนะครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นไอ้ลูกหญ้าที่เราหมักไว้ สองถึงสาม วันเนี่ยมันก็จะเริ่มเน่านะครับเริ่มเน่าเริ่มชื้นเสร็จแล้วกว่าเราจะเริ่มทำเสร็จก็ใช้เวลาเจ็ดวันเข้าใจไหมครับส่วนถ้าเราทำแบบที่ปกติที่ทุกท่านทำนะครับก็คือว่า ลูกหญ้ามันอยู่ข้างบนนะครับเสร็จแล้วพวกท่านก็ปั่น ปั่นเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับลูกหญ้าก็จะไปอยู่ใต้ดิน เสร็จแล้วพวกท่านไม่ไม่ไม่กวนไม่อะไรเลยนะครับคือไม่กวนไม่ตีเทือกไม่อะไรแล้วก็ใส่น้ำขลุกขลิกไอ้หญ้าที่มันถูกกบอยู่ใต้ดินเนี่ยคือไอ้ก้อนหินที่กบอยู่ใต้มือผมเนี่ย เราฉีดยาคุมมันก็คุมได้แค่ผิวดินนะครับไอ้หญ้าที่อยู่ใต้ดินมันก็ทำไงมันก็งอกขึ้นมาได้ไงครับ ถึงได้บอกว่าเราเราฆ่ากันไม่หมดเพราะว่า ถ้าพวกท่านลองเอาสูตรผมไปใช้อ่ะนะครับคือว่าลองดูสักครั้งหนึ่งผมอยากให้พวกท่านลองดูนะครับ ก็คือเอาน้ำใส่แช่สามวันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จ้างเขามาตีเราก็เติมน้ำใส่แล้วก็แช่ไว้อีกสามวันนะครับ เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเราก็ทำการนัดรถนะครับนัดรถตีเทือกหรือย่ำเทือกนะครับ แช่ข้าว แช่ข้าวเสร็จก็ให้เขามาย่ำเทือกตีเทือกนะครับ อันนี้พูดถึงคนที่เขามีรถรับจ้างหรือที่ย่ำเทือกนะครับแบบของผมแบบที่ผมรีวิวนะครับถ้ามีแบบนั้นก็โอเคนะครับทำตามสูตรนี้ได้เสร็จแล้วก็ จ้างเขาตีเทือกเสร็จแล้วไม่ใช่ใช่ไหมครับเราเราตีเราจ้างเขาแล้วแล้วเราก็แช่ข้าวแล้วถูกไหมครับ แล้วเราก็บอกเขาว่าอีกวันมาลูบเทือกให้ได้ไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชักล่องด้วยเลยก็ได้เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเราเอาข้าวขึ้นเหมือนผมเอาขึ้นวันนี้ เสร็จแล้วผมก็จะทำการลูบเทือกเพื่อกวนเลนกวนขี้ดินกวนลูกหญ้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับเราก็จะหมักไว้ พรุ่งนี้ ผมก็จะทำการชักล่องแต่ถ้าเป็นพวกท่านก็คงจะชักวันนี้เลยนะครับเพราะว่าพวกท่านจ้างคนอื่นนะครับ หลังจากเราชักเสร็จแล้วพรุ่งนี้พวกท่านก็เตรียมตัวหว่านได้เลยนะครับ เพราะว่านี่แหละครับคือวิธีการหมักที่ดีที่สุดแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับไม่ว่า จะเป็นหญ้าหรือว่าเป็นลูกข้าวหรือลูกข้าวดีดหรืออะไรก็แล้วแต่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเน่าแล้วก็ถูกทำลายได้สูงกว่าการที่เราทำ แบบแห้งนะครับหรือว่าเราทำแบบน้ำขลุกขลิก นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับ คนที่มีรถรับจ้างหรือรถขุบหรือว่าทำเองแบบผมนะครับ อ่าวันนี้แต่ทีนี้ เราจะมาพูดถึงคนที่เขาไม่ได้มีไม่มีรถขุบหรือว่าไม่มีรถย่ำเทือกแบบพวกผมนะครับเราจะใช้วิธีไหนทำกันนะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านไหนที่ ไม่ได้ มี ไม่ได้มีรถขุบนะครับหรือว่ารถรับจ้าง ผมจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับฟังฟังตามนี้เลยนะครับผมจะแนะนำให้ทุกท่านเติมน้ำใส่นานะครับ อ่าฟังดีๆนะครับเติมน้ำใส่นา หลังจากพวกท่านเติมน้ำใส่นาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้พวกท่านอ่ะ ซื้อยามาฉีดนะครับ ยาที่ฉีดที่แนะนำให้ฉีดเนี่ยฉีดตอนที่น้ำเฉาะแฉะเลยนะครับคือเติมน้ำไปนะน้ำมันจะเฉาะแฉะถูกไหมครับเราให้ซื้อไกลโฟฟิเนตมาฉีดเลยนะครับฉีดนั่นแหละครับฉีดจะโดนหญ้ามั่งไม่โดนมั่งฉีดเลยฉีดเลยครับเราแช่น้ำไว้ด้วยเราก็ฉีดเลยนะครับ อืมเนี่ยเราฉีดไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นสามวันนะครับคือว่าตอนหล่อน้ำเนี่ยเราหล่อให้ไม่ต้องท่วมนาก็ได้นะครับคือให้น้ำมันมีความเปียกความชื้นแล้วหญ้ามันจะโผล่มาจากน้ำถูกไหมครับเสร็จแล้วเราก็ฉีดไกลโฟฟิเนตเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้สามวันนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเอา ข้าวเราเนี่ยนะครับ แช่น้ำเสร็จแล้วก็จ้างเขามามาปั่นนะครับ จ้างเขามาปั่น ปั่นเสร็จนะครับปั่นให้เขาปั่นให้ทั่วเลยปั่นเสร็จปุ๊บ แล้ว ถ้าเป็นปกติเนี่ยมันจะปั่นแค่รอบเดียวถูกไหมครับถ้าเรามีรถขุบหรือว่าเราจ้างเขาวิ่งล่องเนี่ย นะครับคือจ้างไอ้รถปั่นเนี่ยมาวิ่งล่องให้เราเพราะว่าเราไม่ไม่ได้มีรถทำล่องถูกไหมครับอันนี้สำหรับคนไม่มีนะครับ ก็อีวันที่ให้เขามาวิ่งล่องอีกวันหนึ่งอะ บอกเขาว่า เอาไม้ติดหลังไปด้วยได้ไหมนะครับเหมือนที่ผมเอาไม้ติดเทือกผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เห็นนะครับเอาไม้ติดเทือกได้ไหมก็คือว่าเดี๋ยว เราก็เอาข้าวขึ้นแล้วก็ให้เขามาวิ่งล่องแล้วก็เอาไม้ลูบหลังไปด้วยนะครับ เนี่ยวิธีการทำนะครับเสร็จแล้วเราก็ หว่านหว่านข้าวอีกวันหนึ่งนะครับ แต่อีตอนที่เราให้เขามาปั่นนะครับปั่นเสร็จปั๊บเนี่ยให้เราเติมน้ำให้เต็มแบบผมอย่างนี้เลยนะครับ ให้ท่วมขี้ดินให้หมดเลยนะครับ ลองดูสูตรเนี้ยมันเป็นทฤษฎีที่ ผมลองมาแล้วนะครับแล้วมันได้ผลนาทุกแปลงที่ผมไปทำหรือว่าไปรับจ้างทำให้เขาสูตรเนี้ยมันหมดนะครับปัญหาเรื่องหญ้า จากหญ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมรับประกันเลยมันจะเหลืออยู่แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีขึ้นเฉพาะไอ้ที่โขดๆเนินๆนะครับ คล้ายๆเนี่ยครับเนี่ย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  พวกท่านดูเห็นไหมครับตรงไหนที่มีความชื้นเนี่ยครับนี่นี่นี่ที่น้ำไม่ท่วมลูกหญ้าก็จะขึ้นเป็นลูกผุเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ยมัน มันคือปัญหาที่ชาวนาทำน้ำขลุกขลิกไงครับผมถึงไม่แนะนำ นะครับ วันนี้ก็เป็นความรู้ ที่ผมมามอบให้ทุกท่านนะครับเป็นความรู้จากเด็กตัวเล็กๆที่ศึกษาด้วยการ ทำเองลองเองลองผิดลองถูกด้วยตนเองนะครับแล้วผมก็ยังย้ำอยู่คำเดิมผมทำนาไม่เคยมีใครมาบอกมาสอนนะครับผมบอกเลยผมใช้การลักจำนะครับ ผมแค่เป็นคนที่ตั้งข้อสงสัย เก่งแค่นั้นเองนะครับ ว่าทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่า สิ่งที่ผมเคยตั้งคำถามตอนเด็กๆมาเสมอจนผมจนผมโตถึงตอนเนี้ยนะครับจนอายุประมาณสามสิบสองแล้วเนี่ยสามสิบสามแล้วเนี่ยผมเคยตั้งคำถามอะไรกับตัวเองมั่งนะครับ ตอนที่ผมเห็นพวกพี่น้องคนอื่นๆทำนาเนี่ยจนเฒ่าคนแก่เนี่ย นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องประวัติข้อสงสัยที่ผมเคยสงสัยกับชาวนาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขอไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากจริงๆไปก่อนนะครับ